สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง FC บ่าวตึ๋งปทุมราชครับ มื้อนี้ครับ บ่าวตึ๋งก็มีงัวท้องมาฝากพี่น้อง FC ครับ เป็นงัวท้อง 6 เดือนกว่าครับ ท้องกับพ่อฮุตตันครับพี่น้องครับ โอ้ FC ขี่รถไกลครับ ท้องกับพ่อฮุตตันนะครับเด้อ ท้อง 6 เดือนกว่าครับ งัวไซส์ใหญ่ๆ ครับ เป็นงัวสาวสดๆ ครับ สาวท้องแรกครับพี่น้องครับ สาวท้องแรกครับ ท้ายเพิ่นสูง 140 ครับพี่น้องครับ 140 ครับ งัวลูกแรกอยู่ในท้องครับ เพิ่นหวนครับ อยากเข้าคอกไปกินหญ้าแล้วครับ บรรยากาศช่วงบ่ายครับ ครึ้มแน่แดดแน่ครับพี่น้องครับ มื้อนี้มีงัวท้องมาฝากพี่น้อง FC หนึ่งโตครับ เป็นงัวไซส์ใหญ่ครับ ท้ายสูง 140 ครับพี่น้องครับ ลำโตยาวๆ ครับ กีบเล็บข้อเท้างามครับ เล็บบ่สั้นบ่ยาวครับพี่น้องครับ เล็บงามครับ บือลึงมีครับ เนื้อหนังครับ มาเต็มครับพี่น้องครับ ขนเรียบหนังหนาครับ ลำโตยาวๆ ครับ 37,000 เท่านั้นครับพี่น้องครับ โอ้ยครับ ก็แม่นพอซื้อครับ 37,000 ครับพี่น้องครับ งัวประกันท้อง เบิ่งโคนหางครับ เบิ่งเพศครับพี่น้องครับ เพศดำๆ โคนหางครับ ใหญ่ๆ ครับ เปเล็บเสบเลยครับ บ่าวตึ๋งผูกเพิ่นนั่นจ้องไว้กับคันหัวครับพี่น้องครับ เพิ่นก็สิหนหวยแน่ครับ ไผสนใจไปเฮ็ดแม่คอกแม่หลักครับ แม่บอกแม่พันธุ์ได้ครับ แข้งขาใหญ่ครับพี่น้องครับ ข้อขาหน้าก็ใหญ่ครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ งัวเชื่องอยู่ดอกครับ จับได้บายได้ครับ แต่ว่าตื่นเสียงบ่าวตึ๋งแน่ครับ เว้าออกกล้องเว้าแฮงจักหน่อยครับ เพราะว่าบ่ได้ใส่ไมค์ครับพี่น้องครับ งัวก็สิตื่นแน่จักหน่อยครับ จมูกสีดำครับ ขีบหูดำ ขอบตาดำ จมูกบ่ฉีกบ่แหว่งครับ งัวเฮารับประกันท้องครับ รับประกันส่วงสุดส่วงจมครับ รับประกันขาทก 15 มื้อครับ บ่มีปัญหาครับ พวกนี้ครับ บ่าวตึ๋งเบิ่งให้แล้วครับ มีแต่เอาไปเลี้ยงอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย ก็แม่นเป็นตาเลี้ยงครับ งัวท้อง 37,000 ครับ ราคานี้ยังสามารถส่งได้อีก 100 โลครับพี่น้องครับ ส่งได้อีก 100 โลเด้อครับเด้อ สนใจก็โทรหาบ่าวตึ๋งเลยครับพี่น้องครับ หรือจะแอดไลน์มาก็ได้ครับ โทรมาสอบถามเบิ่งก่อนก็ได้ครับพี่น้องครับ งัวดีบ่มีปัญหาครับ บ่าวตึงผูกเสียกสั้นครับ เพิ่นหนหวยครับ อยากไปแล้วครับ อยากไปกินหญ้าแล้วครับ มักตะโคนหางเพิ่นนะครับ แบบใหญ่ครับพี่น้องครับ ตรวจท้องแล้วนะครับ ตรวจท้องให้แล้วครับ ประกันท้อง 100% ครับ พี่น้องบ่ต้องห่วงครับ เรื่องท้องครับ เพราะว่าเฮารับประกันครับ ตรวจท้องให้เรียบร้อยครับ งัวประกันท้องต้องตรวจท้องครับ พี่น้องครับ ต้องตรวจท้องครับ จะซื้อจะขายกันก็ต้องตรวจท้องก่อนครับ รับประกันท้องพี่น้องจั่งซื้อเด้อครับ เด้อ คันว่างัวท้องครับ ว่าแต่ท้องใหญ่ซื่อบ่ท้องบ่เป็นท่าเด้อครับ เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็เสียเวลาครับ เสียความรู้สึกแน่ครับ พี่น้องครับ ต้องตรวจท้องซะก่อนครับ ประกันท้องกันครับ พี่น้องจั่งตัดสินใจซื้อครับ พี่น้องครับ อันนี้ละบ่าวตึงรับประกันท้อง 100% ครับ ไผสนใจก็โทรมาเลยเด้อครับ เด้อ 37,000 ครับ งัวอยู่บ้านนาหว้าครับ อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ คอกงัวบ่าวตึงอยู่ไฟแดงมาทางกุดข้าวปุ้นประมาณ 300 เมตรครับพี่น้องครับ ถามไผกะจักครับ แถวนี้ครับ คอกงัวบ่าวตึงอยู่ไสก็ถามหาก็ได้ครับ อยากมาเบิ่งตัวจริงครับ อยากมากินน้ำกินท่ากับบ่าวตึงปทุมราชครับ กะเชิญเด้อครับ เด้อ เชิญมาได้ครับพี่น้องครับ โทรหาทักหาบ่าวตึงก็ได้ครับ ก่อนจะมาครับพี่น้องครับ ตัวนี้อยากให้พี่น้องเอาไปไว้อยู่ครับ เพราะว่าเพิ่นท้องครับ แล้วก็สาวท้องแรกครับ บางคนก็สิว่าเขาคือยาวแท้ท้องแรกเพิ่นว่า แต่ว่าบ่าวตึงเบิ่งนมเพิ่นก็ยังหัวนมน้อยๆ อย่างเด้ล่ะครับ คือจั่งบ่มีฮอยดูดครับ เจ้าของเพิ่นก็ว่าท้องแรกคือกันครับ บางโตเขายาวบ่ทันสมก็มีนะครับ เด้อ ก็สิเป็นไปแนวลักษณะนี้ครับ บางโตงัวก็มักเขาครับพี่น้องครับ เพิ่งได้ลูกสองโตก็เขาแบบยาวครับพี่น้องครับ บางโตเพิ่นมักเขา บางโตอันสี่ห้าลูกเนี่ยเขาพอปิจิก็มีครับพี่น้องครับ แล้วแต่พันธุกรรมเพิ่นเด้อครับ เด้อ เฮาก็ว่าบ่ได้ครับ งัวสิเฒ่าบ่เฒ่าก็ขึ้นอยู่กับผู้เลี้ยงครับ ถ้าเฮาเลี้ยงดีครับ เนื้อหนังเพิ่นก็ชุ่มก็บ่เหี่ยวครับ ก็สิเต็มสิอ้วนสิพี ขึ้นอยู่กับการดูแลครับพี่น้องครับ บางโตกินหญ้าหลายก็บ่อ้วน เฮาก็ต้องเบิ่งงัวครับ เป็นหยังคือบ่อ้วนครับ เฮาก็ต้องฉีดยาฆ่าพยาธิ ยาบำรุงให้เพิ่นนำครับ เพราะว่ากินลงไปก็มีแต่พยาธิกินหมดครับ แนวนี้มันก็บ่อ้วนครับ ก็ขาดสารวิตามินแน่ครับ ฉีดเข้าไปครับ ยาบำรุงครับพี่น้องครับ ถ้างัวท้องแล้วก็ฉีดได้แต่ยาบำรุงครับ ถ้าอยากบำรุงครับ บางคนเพิ่นก็สิบ่ค่อยฉีดยาฆ่าพยาธิครับ ถ้างัวท้องครับ ย้านเพิ่นเกิดอาการแท้งครับ กะเพื่อความบ่ประมาทนะครับเนาะ งัวออกลูกแล้วได้ฉีดไว้เลยครับ ถ้างัวออกลูกแล้วครับ ฉีดยาบำรุงฆ่าพยาธิให้เพิ่นเลยครับ เพราะว่าลูกต่อไปเฮาก็สิบ่ได้ฉีดครับ เพื่อเพิ่นท้องเพิ่นหยังไปครับ สนใจตัวนี้ครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องโทรหาบ่าวตึงได้ครับ 37,000 ครับ ส่งฟรี 100 โลครับพี่น้องครับ น่าน แดดกำลังครึ้มครับ ทางปทุมราชครับ แน่ ออกอีกแล้วครับ แดดครับ สูงยาวครับ ลำโตดีครับ ตัวนี้ครับ 37,000 ส่งฟรี 100 โลครับ บ่าวตึงอยู่ปทุมราชครับ บ้านนาวา อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ อาจสิเว้ากลับไปกลับมาแน่ครับ บางทีเอฟซีก็ฟังนำบ่ทันครับ พี่น้องครับ ผู้เขามาเบิ่งใหม่ครับ ฟังนำบ่ทันก็อาจสิเว้ากลับไปกลับมาแน่ครับ บางทีก็หลงคำเว้าเจ้าของล่ะครับ พี่น้องครับ 37,000 ครับ ราคาเก่าราคาเดิมครับ พี่น้องครับ ประกันท้องครับ 6 เดือนกว่าครับ ท้องกับพ่อฮุตตันครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ เว้ามาโดนแล้วครับ เริ่มจะคอแห้งครับพี่น้องครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับเด้อ สวัสดีครับผม